หนุ่มคลั่งพังประตูเพื่อนบ้านกลางดึกก่อนบุกเข้าไปรัวยิงทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน จากนั้นกลับบ้านตัวเองไปปลิดชีพคาห้องนอนเจ้าของบ้านเช่าเผยคนตายเคยบอกเพิ่งเลิกแฟน เมื่อเวลา 23:10 น.วันที่ 15 มกราคม 2568 พันตำรวจโท ยศวัฒน์ ศรีลาพัฒน์สารวัตรสอบสวนสภ.ธัญบุรีรับแจ้งมีเหตุคนยิงกัน จนมีผู้เสียชีวิตภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีหลังรับแจ้งจึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกจิรวัฒน์เปี่ยมปิ่นเศรษฐ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรธัญบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรธัญบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน1แพทย์เวรโรงพยาบาลธัญบุรี และอาสาสมัครมูลนิธิร่วม กตัญญู ที่เกิดเหตุบริเวณหน้าบ้านพบกระสุนปืนขนาด 9 มิลลิเมตร และหัวกระสุนปืนตกอยู่จำนวนหนึ่งจากการตรวจสอบภายในบ้านที่บริเวณประตูบ้านชั้นล่างได้รับความเสียหาย และชั้น2พบว่ามีรอยกระสุนปืนที่ประตูยิงทะลุตู้เสื้อผ้าภายในห้องนอนจำนวน2นัด นอกจากนี้ภายในห้องนอนชั้น2ผู้เสียชีวิตนอนคว่ำหน้าบนที่นอนทราบชื่อนายสุรชัยชังเภาอายุ 45 ปี โดยพบอาวุธปืนขนาด 9 มิลลิเมตร 1 กระบอกตกอยู่บริเวณหว่างขา จากการสอบถามนางสาวกนิกาอายุ 34 ปี เพื่อนบ้านเล่าว่านายสุรชัยมาเช่าบ้านอยู่ข้างๆตน ก่อนเกิดเหตุนายสุรชัยได้เข้ามาพังบ้านของตน โดยพังประตูด้านล่างเข้ามาภายในซึ่งตอนนั้นตนยังไม่หลับลูกชายซึ่งนอนอยู่อีกห้องได้วิ่งมาหาตนถามว่าเกิดอะไรขึ้นตน จึงรีบพาลูกเข้ามาในห้องแล้วให้สามีลากตู้เสื้อผ้า และตู้เย็นมาดันประตูห้องไว้ไม่ให้เปิดเข้ามาได้ จากนั้นนายสุรชัยได้เดินขึ้นมาบริเวณชั้นสองแล้วยิงประตู4นัดตน จึงโทรหาป้าเจ้าของบ้านเช่าว่านายสุรชัยพังประตูเข้ามายิงใส่สักพักป้าบอกว่า เขาเดินกลับไปที่บ้านเขาแล้วก่อนที่ป้า และลุงเจ้าของบ้านจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วทุกอย่างก็เงียบไปเลย นางสาวกนิกาบอกด้วยว่าตนไม่เคยรู้จักนายสุรชัยมาก่อนแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานายสุรชัย เดินมาหาที่บ้านพร้อมกับยกมือไหว้แล้วบอกว่าขอโทษที่เสียงดัง เดี๋ยวจะซื้อกระเช้ามาไหว้เราก็ตกใจจึงได้บอกไปว่าไม่เป็นไร ด้านนางทองตันกล้ากระโทกอายุ 54 ปีกล่าวว่าคนก่อเหตุมาเช่าบ้านตน ตั้งแต่วันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมา โดยมาอาศัยอยู่คนเดียว ซึ่งเขาเคยบอกตนว่าเครียดเพิ่งเลิกกับแฟนต้องมาอยู่คนเดียว และต้องทำใจให้ได้ก่อนเกิดเหตุเขาเดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้านแล้ว ก็คุยเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเช่าบ้านว่าจะมีการจ่ายก่อนเพราะว่าได้รับเงินมา ซึ่งตอนเกิดเหตุป้าหลับไปแล้วจนข้างบ้านโทรมาเรียกจึงปลุกแฟนลงมาดูก็เห็นว่าเขายืนอยู่หน้าบ้านเราพยายามเรียกเขาแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจัดการเองเดี๋ยวยิงตัวตายแล้วจากนั้นเขาก็เดินขึ้นไปบนบ้านสักพักก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก่อนที่จะเงียบไปตนจึงโทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ทำการบันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานพร้อมทั้งเก็บรวบรวมปลอกกระสุนปืน และหัวกระสุนปืน และอาวุธปืนที่ผู้ตายใช้ก่อเหตุนำไปประกอบในสำนวนก่อนมอบศพให้อาสาสมัครนำร่างผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรยังนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริง